สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Faithful Fortune นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรายเดือนสำหรับเดือนตุลาคมปี 2566 โดยในคลิปนี้นะคะหมิวจะใช้เฉพาะไพ่ในการทำนาย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์นะคะหมิวก็ได้ทำคลิปดาวพฤหัสถอยหลัง ราหูย้ายราศี แล้วก็ Eclipse ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้แยกไว้แล้วนะคะ คุณสามารถตามไปฟังคำทำนายตามแต่ละลัคนาได้เลยนะ โอเคค่ะ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายของแต่ละหัวข้อนะคะหมิวจะดูพลังงานภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนตุลาคมก่อนนะคะ ใบแรกเป็นไพ่หมายเลข3นะคะ และเป็นไพ่เป็นแบบป้ายให้ทางเนาะ พร้อมขึ้นคำว่า patience นะคะ ความอดทน ใบต่อมาเนี่ยเป็น judge นะคะ ผู้พิพากษา แล้วก็ keyword สำคัญสำหรับคุณในเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นคำว่า frustration นะคะ หรือว่าความรู้สึกแบบสับสนงุนงง ไม่รู้จะเอายังไงต่ออะไรประมาณนี้เนาะ อย่างแรกที่มันเด่นชัดเลยคือสีแดงในไพ่ให้ทางเนี่ยมันให้อารมณ์แบบคำเตือนนิดนึงเนาะ แล้วก็ความรู้สึกของคุณที่ไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ก่อนที่จะทำอะไร มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องถอยหลังออกมา 1 9 2 9 3 9 นะคะ แล้วก็คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องไหนนะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดตามหลัก stereotype นะคะ ชาวราศีกันย์เนี่ยจะถูกมองว่าเป็นคนที่คิดเยอะอยู่แล้วนะคะ แบบรายละเอียดจุกจิก detail อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยไม่น่าเป็นกังวลมากนะคะ ถ้าเกิดว่าคำเตือนเรื่องของความประมาทจะมาขึ้นกับชาวราศีกันย์ ดูว่าชาวราศีกันย์เนี่ยน่าจะรับมือกับการไตร่ตรองได้ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยก็ขึ้นไพ่ Judge นะ เป็นไพ่ของการแบบว่าผู้พิพากษาเนาะ ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าง balance อะไรแบบเนี้ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งพอไพ่ Judge ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นตราชั่งขึ้นมาเนี่ย หมิวจะนึกถึงราศีตุลเนาะ ราศีตุลนะคะ ถ้าเกิดว่ายึดหลักตามลัคนาราศีกันเนี่ย ราศีตุลจะเป็นบ้านที่2ที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือว่ารายได้ของตัวคุณนะคะ มันก็ไม่แน่ว่าในเรื่องของสิ่งที่ไพ่ให้รอคอย หรือว่าต้องใช้ความอดทนหน่อยเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับรายได้หรือว่าอาชีพก็ได้ เพราะว่าอาชีพการทำงานเนี่ยมันคือแหล่งที่มาของรายได้ของเราอะนะคะ โอเคค่ะ เป็นพลังงานโดยรวมประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายของแต่ละหัวข้อกันเลยค่ะ โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามาดูการงานกันเลยนะคะ การงานเนี่ยได้คำว่า opportunity นะคะ โอเค ก็ตรงตามตัวนะคะ คือมีโอกาสดีๆทางด้านการงานเข้ามา แต่ว่าจากหน้าไพ่อะค่ะ เขาเป็นบรรยากาศของป่าสนในตอนกลางคืนเนาะ และพลังงานของคุณเนี่ยมันก็ขึ้นพลังงานของความรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่แน่นอนว่าจะเอายังไงต่อ มันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าโอกาสที่มันเข้ามา ตัวคุณเองอะอาจจะยังรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าฉันควรจะรับหรือว่าคว้าโอกาสนี้ดีไว้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าโอกาสที่เข้ามามันดูมีความแบบลึกลับไม่แน่นอนจริงๆอะอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มกันเลยนะ ใบแรกนะคะเป็น3ดาบค่ะ แล้วก็เป็น The Emperor นะคะ King of Wands นะ แล้วก็เป็น7ถ้วยนะคะ โอเคค่ะ พลังงานที่มันคล้ายๆกับ opportunities แล้วก็ธีมหลักที่มันขึ้นมาเนี่ยคือพลังงานของ7ถ้วย 7ถ้วยเนี่ยเขาพูดถึงความเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ มีตัวเลือกนั่นแหละ แต่ว่าตัวคุณนะยังเลือกไม่ได้ แล้วก็เนื่องจากมันขึ้นมาปิดท้ายนะคะ ก็ดูว่าในเดือนนี้ถึงแม้มันจะมีโอกาสเข้ามาเกี่ยวกับทางด้านการงาน มีความเป็นไปได้ที่ตัวคุณนะยังไม่ตัดสินใจจะเอายังไงต่อกับโอกาสครั้งนี้นะคะ เพราะว่าธีมหลักของคุณเนี่ยก็บอกให้รอ แล้วไพ่ของคุณเนี่ยมันก็ยังเป็นไพ่จัดที่อยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ แต่อาจจะยังไม่ตัดสินใจในเดือนนี้เนาะ แล้วก็ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่3ดาบ ไพ่3ดาบในที่เนี้ย ถ้าพูดถึงเรื่องการงาน มันมีความเป็นไปได้ว่าโอกาสที่มันเข้ามา ถ้าเกิดว่าคุณคว้าโอกาสนี้ไว้ มันจะเป็นการคว้าโอกาสในลักษณะที่ไม่มีทางหันหลังกลับมาเป็นแบบเดิมได้อีก ยกตัวอย่างเช่น ณ ปัจจุบันทำงานราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจที่มันดูมีความมั่นคงมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าโอกาสที่มันเข้ามา มันทำให้คุณจะต้องลาออกจากราชการเพื่อไปรับโอกาสนั้นน่ะ มันเป็นการตัดสินใจที่แบบคุณลาออกจากราชการ มันคงยากที่จะกลับมาทำงานในส่วนของราชการอีกนะคะ หรือว่าณปัจจุบันเนี่ยทำงานที่มันค่อนข้างมั่นคงแล้ว แล้วโอกาสที่ได้มาอาจจะเป็นเกี่ยวกับต้องไปทำงานต่างประเทศอะไรแบบเนี้ย มันมองไม่เห็นว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าจะรับโอกาสครั้งนี้ไว้ แต่ไพ่ The Emperor กับไพ่ King of Wands ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นพลังงานคล้ายๆกันนะคะ แล้วไพ่ The Emperor ในสำรับเนี่ยเขาก็ยังแบบนั่งแบบคิดอยู่อะครุ่นคิดหนักมากว่าแบบเอายังไงต่อดีอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ดูว่าแม้ว่าจะมีโอกาสเข้ามาในช่วงสัปดาห์ที่1 หรือว่าตั้งแต่เดือนที่แล้ว ในเดือนนี้มันก็ยังมีความแบบตัดสินใจไม่ได้อะรู้สึกว่าอยากจะไปก็อยากจะไปนะ แต่ว่าไม่อยากจะไปก็ไม่อยากจะไป พูดยังไง คือมันเป็นธีมหลักจริงๆ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อในเดือนนี้นะคะ ไพ่ The Emperor เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่บ้านหรือว่าครอบครัว เช่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้โอกาสนี้ เพราะว่าไพ่ King of Wands ขึ้น King of Wands เนี่ยบางครั้งเขาสามารถพูดถึงคนที่แบบอยากจะทำตาม passion ตัวเองอยู่ โอกาสนี้มันอาจจะเป็นโอกาสที่คุณอยากทำมานานแล้ว แต่ว่าการที่จะต้องลาออกจากงานนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลถึงสถานภาพหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่คุณเป็นคนรับผิดชอบอะไรแบบเนี้ย ในเดือนนี้มันก็เลยยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากมันมีไพ่ King of Wands ขึ้นมาในใบที่ 3 ด้วยสำหรับบางคนอาจจะตัดสินใจก็ได้นะคะในช่วงสัปดาห์ที่ 3 แต่โดยภาพรวมเนี่ยไพ่7ถ้วยมันยังขึ้นปิดท้าย เพราะฉะนั้นมองว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าสักแบบ 70% นะที่ยังจะคิดยังจะตัดสินใจต่อไปนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยจริงๆตัวคุณก็กำหนดได้นั่นแหละ แต่มองว่าในช่วงท้ายเดือนขออภัยค่ะ แต่มองว่าในช่วงท้ายปีนี้ค่ะ ดวงดาวหลายดวงเขากำลังเดินถอยหลังเนาะเพราะฉะนั้นนะการแบบตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะหมิวก็จะแนะนำให้ไปเป็นช่วงเดือนมกราคมปีหน้าเลยจะดีกว่านะคะ ต่อมานะคะเรามาดูเรื่องของการงานกันบ้าง ขออภัยค่ะการเงินนะคะ การเงินนะคะใบแรกเป็นไพ่ Wisdom ไพ่ Wisdom ใบนี้นะคะเขาเป็นพลังงานของความราบเรียบ ความแบบเงียบสงบนะคะภายใต้ท้องทะเลลึก เพราะฉะนั้นก็ดูว่าการเงินเนี่ยก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงมากนะ มันมีความเป็นไปได้ว่าเนื่องจากคุณยังไม่มั่นใจเกี่ยวกับอนาคตการทำงานหรือว่าแหล่งรายได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ในเดือนนี้การใช้จ่ายอะไรบางอย่างมันก็เลยจะต้องแบบหยุดไว้ก่อนอะรอไว้ก่อนจะซื้ออะไรใหม่ๆใหญ่ๆเนี่ยแบบว่าต้องคิดชั่งตวงวัดหลายรอบอะนะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าพลังงานของราศีตุลเนี่ยถือว่าเป็นบ้านที่2ของชาวลัคนากันย์ มันก็เลยมีความเป็นไปได้ที่ในเดือนนี้ค่ะ การเงินมันน่าจะมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับความรู้สึกสับสนมึนงงของชาวราศีกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ Magician นะคะ King of Wands ค่ะ 6 ถ้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วย The Hermit นะคะ โอเคค่ะ อย่างแรกเลยพลังงานของ Magician กับ King of Wands เนี่ย ซึ่งตอน การเงินเราก็ได้ King of Wands ไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็น King of Wands ที่สงบเสงี่ยมกว่าสำหรับนี้นะคะ มีความเป็นไปได้ที่ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะได้แหล่งช่องทางการลงทุนหรือว่าการหาเงินใหม่ๆ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับเรื่องการงานเนาะว่ามีโอกาสทางด้านการงานเนี่ยเข้ามา แต่ว่าพลังงานด้านการเงินนะคะ มันปิดท้ายด้วย The Hermit มันก็เลยยังอยู่ในสภาวะที่คล้ายๆกับการงาน คือถึงแม้ว่าจะรู้สึกดีและอยากจะทำในสิ่งนั้น อยากจะคว้าโอกาสทางด้านการเงินเข้ามา แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่แน่นอนเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้ หรือในอีกแง่หนึ่งนะคะไพ่ The Magician แล้วก็ King of Wands เนี่ยเขาสามารถพูดถึงคนที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาสื่อสาร การ negotiate ได้ มันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าที่การงานคุณยังตัดสินใจไม่ได้อะค่ะ อาจจะเพราะยังไม่ลงตัวในเรื่องของการต่อรองเงินเดือนหรือว่าค่าจ้าง มันเป็นช่วงที่การเงินเนี่ยต้องมีการพูดคุยกันอยู่ ต้องมีการไปแบบ ความราศีตุลอะความแบบว่า ต่อรองให้ได้เท่าที่ตัวเองอยากได้มากที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ ใบที่3เนี่ยเป็นไพ่6ถ้วย ไพ่6ถ้วยพูดถึงพลังงานเก่าๆนะคะ มีความเป็นไปได้ที่การเงินที่คุณเคยลงทุนไปมันจะย้อนกลับมา ไพ่ Patience เนี่ยมันพูดถึงระยะเวลาที่ยาวนานแล้วนะคะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ในช่วงนี้คุณนำเงินเก่าๆหรือว่าในช่วงนี้คุณอาจจะค้นพบสินทรัพย์บางอย่างที่คุณได้ลงทุนไว้แล้วก็ถอนทุนคืนกลับมาใช้ในช่วงนี้อะไรแบบนี้นะเพราะว่าโดยภาพรวมเนี่ยพลังงานการงานขออภัยค่ะพลังงานการเงินไม่ได้มีปัญหา แล้วปิดท้ายด้วยไพ่ The Hermit ก็ดูว่าการเงินมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบจริงๆไม่ได้มีปัญหาแต่ก็อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหวือหวาอะไรขนาดนั้นอยู่ในช่วงของการพยายามจัดเก็บค่าใช้จ่ายหรือว่าพยายามจัดระเบียบพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเองนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการเงินค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูเรื่องความรักกันเลย ความรักนะคะได้ไพ่ release ซึ่งหมายถึงการปลดปล่อยนะคะโอเคพลังงานขึ้นมาเอ๊ะมากเดี๋ยวเราขอเปิดไพ่ทาโร่เลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะแบบพูดไปเดี๋ยวใจเสียมาดูกันก่อนว่าไพ่ทาโร่เขาจะบอกอะไรนะคะทุกคนใบแรกขึ้นเป็น9ดาบนะคะแล้วก็ The Emperor The Emperor ขึ้นเยอะมากนะแล้วก็เป็น King of Chalice นะคะหรือว่าเป็น Knight of Cups นะคะ ขออภัยค่ะ King of Chalice คือ Queen of Cups นะคะสำหรับนี้ King กับ Queen เขาจะสลับกันแล้วก็เป็น9เหรียญ อย่างแรกเลยมันถึงเวลาแล้วแหละที่รออดทนมานานแล้วถ้ามันอดทนไม่ได้มันถึงเวลาที่จะต้องปล่อยไปนะคะสำหรับใครบางคนที่ติดอยู่ในความรักที่แบบไม่โอเคเลยอะแล้วก็รู้ด้วยมันไม่โอเคแต่ก็ไม่รู้จะเอายังไงต่ออะไรประมาณเนี้ยไพ่ใบเนี้ยพูดถึงเวลาที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันเป็นฤดูที่แบบต้นไม้เขาเปลี่ยนสีแล้วเราก็ไม่สามารถให้ไปหยุดการเวลาครั้งนี้ได้เลยประมาณเวลาเดินหน้าเราก็ต้องเดินหน้าพูดประมาณนี้นะคะใบแรกอะขึ้นเป็น9ดาบที่พูดถึงความเครียดความวิตกกังวลแต่ว่าใบต่อมาเขาเป็น The Emperor ที่กำลังนั่งสมาธิใช้ความจริงอันสูงสุดในการแก้ปัญหาอะไรแบบเนี้ย ดูว่ามันมีความเป็นไปได้จริงๆว่าถ้าเกิดว่าคนที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงรอยกันนะมันถึงเวลาแล้วที่ในเดือนนี้คุณจะต้องเดินออกมานะคะแล้วตัวคุณเองนี่แหละที่จะต้องเป็นฝ่ายบอกเลิกก่อน ใบต่อมาเป็นไพ่ King of Chalice ไพ่ใบนี้มันก็พูดถึงโอกาสที่หลังจากที่ปลดล็อกพันธนาการความรักครั้งเก่าไปแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่ความรักครั้งใหม่จะเริ่มต้นขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสในลักษณะที่ตัวคุณอะเป็นคนบอกเลิกคนเก่าเองแล้วก็อาจจะเป็นตัวคุณเองที่เดินหน้าไปจีบคนใหม่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เลือกได้ไงแล้วก็ทำตามนั้นนะคะหรือว่าถ้าณปัจจุบันคุณเป็นคนโสดที่ไม่ได้ติดอยู่ในความสัมพันธ์ใดๆเลยนอกจากติดบ้านนะคะมันก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีคนเข้ามาแต่ว่าเขาก็ดูไม่ได้จริงจังขนาดนั้นไพ่9เหรียญใบสุดท้ายเนี่ยก็เลยดูว่าคุณก็จะรู้สึกว่าฉันก็อยู่คนเดียวอะดูน่าจะมีความเสถียรภาพมากกว่าที่จะไปอยู่กับไอ้ King of Chalice คนนี้นะคะเรื่องของความรักเนี่ยพลังงานส่วนใหญ่ขึ้นเกี่ยวกับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งหรือความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่มัน ติดอยู่อย่างเนี้ยมานานแล้วอะในเดือนตุลามันถึงเวลาที่จะต้องปลดปล่อยออกนะคะ ส่วนคนมีคู่อะพลังงานขึ้นค่อนข้างน้อย มันเลยมีความเป็นไปได้ว่าคนมีคู่เนี่ยสมมติว่าคุณมีปัญหาที่ติดอยู่ในใจหรือว่าปัญหาที่มันคาราคาซังกันมานานนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องแบบปลดปล่อยออกไปอะไรแบบเนี้ยนะ คือถ้าไม่ได้ปลดปล่อยหรือว่าแก้ปัญหาในลักษณะที่แบบพูดคุยเคลียร์กันเนี่ย มันก็อาจจะปลดปล่อยหรือว่าแก้ปัญหาในลักษณะของการเลิกรากันไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ มันเป็นพลังงานโดยภาพรวมนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้นะ ความรักก็เป็นประมาณนี้นะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคสำหรับคุณในเดือนตุลาคมได้เลยนะคะ ใบแรกเป็น Pleasure นะคะ ใบต่อมาเป็น Eight of Swords นะคะ หรือว่า8ดาบนะ แล้วก็ใบต่อมาก็เป็น8เหรียญนะคะคุณ โอเค สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่คล้ายกับพลังงานความรักมากๆเลยนะคะ สิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคหรือสิ่งที่คุณควรระวังในเดือนตุลาคมเนี่ย คือการติดอยู่ในกับดักของอะไรบางอย่าง ความรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะก้าวออกไปข้างหน้านะคะ ไพ่8ดาบมันหมายถึงกับดักหรือว่าปัญหาที่ตัวคุณน่ะสร้างขึ้นมาเอง หรือว่ามันมีทางให้คุณออกไป แต่คุณไม่กล้าออกไป อันเนื่องจากความมั่นคงทางจิตใจ หรือว่าความมั่นคงใดๆก็แล้วแต่ในชีวิตอะที่ทำให้คุณไม่กล้าที่จะก้าวเท้าออกไป มันก็เลยสามารถพูดถึงเรื่องความรักที่เราอ่านกันมาได้นะคะ ว่ามันถึงเวลาปลดปล่อยแล้ว หรือว่ามันสามารถพูดถึงเรื่องการงานก็ได้ ที่มันขึ้นมาว่ามันมีโอกาสดีๆ ที่มันกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้ว8เหรียญในเรื่องของอุปสรรคเนี่ย เขาสามารถพูดถึงการทำงานหนักในลักษณะที่แบบเสียสละตัวเองกับการทำงานจนลืมหาความพึงพอใจให้ตัวเองหาความสุขให้ตัวเองอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นมันน่าจะถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบกลับมาดูแลตัวเองบ้างอะไรแบบนี้นะ หรือว่าหาจุดสมดุลให้มัน work life balance มากขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่ pleasure ขึ้นมาเนี่ยเขาพูดถึงความสุขกายสบายใจความรื่นเริงใจในชีวิตอะมันมีโอกาสให้คุณค้นหาอยู่เสมอ ที่สำคัญคือหน้าไพ่ใบนี้เขาเป็นประตูเนาะ แล้วก็แบบมีบันไดเดินไปมิวมองว่าไพ่ต้องการบอกมากๆเลยว่าบางครั้งสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันน่ากลัวหรือว่าสิ่งที่คุณรู้สึกไม่แน่ใจอะมันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องแบบก้าวออกไปทั้งที่ไม่แน่ใจนั่นแหละ แต่อย่างที่บอกนะคะ ก็แนะนำให้แบบค่อยๆคิดเนาะ patience ขึ้น ค่อยๆคิดแล้วไปตัดสินใจปีหน้าก็จะดีที่สุดนะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวันที่ที่อาจจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมนะคะ ใบแรกหมายเลข 30 นะคะ วันที่ 30 แล้วก็ใบต่อมานะคะ 32 ไม่มีวันที่ 32 นะคะ ก็จะเป็นวันที่ 5 นะคะ 3บวก2เป็น 5 อาจจะเป็นวันที่ 5 หรือวันที่ 30 ตุลานะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ไพ่ใบชาในการทำนาย สิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องเด่นหรือว่าเรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมนะคะ ใบแรกค่ะ เป็นไพ่คลับ ไพ่ใบนี้บอกว่าใครบางคนพยายามบังคับให้คุณทำบางอย่างที่คุณไม่อยากทำนะคะ ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ฮาร์ปไพ่พิณนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าความสุขอันยิ่งใหญ่นะคะ great happiness เลยนะ โอเคค่ะ แล้วก็ใบต่อมานะคะไพ่ค้างคาว ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณระมัดระวังให้ดีนะคะศัตรูกำลังทำอะไรลับหลังคุณอยู่ หรือว่ามีคนกำลังต่อต้านคุณอยู่อะไรแบบนี้นะ โอเคค่ะ แล้วใบต่อมานะคะ เป็นไพ่บาสเกตนะคะ ไพ่ใบนี้พูดว่าคุณกำลังจะได้รับรางวัล หรือว่าได้รับผลตอบแทนไปในสิ่งที่คุณเคยทำนะคะ ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของเงินทอง หรือว่าชื่อเสียงอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ใบต่อมานะคะ เป็นโอเค Dark Woman ถ้าเกิดเป็นไพ่คนเดี๋ยวหมิวจะเปิดเพิ่มนะคะ เพราะว่าผู้หญิงที่ผมดำหรือว่าผิวคล้ำเนี่ยทุกคนก็น่าจะมีอยู่ในชีวิตอยู่แล้วนะ เป็นไพ่แจกันนะคะ ไพ่ใบนี้พูดว่ามีคนกำลังแอบชอบคุณอยู่ ผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า อะไรแบบนี้นะ โอเคค่ะสำหรับดวงเดือนตุลาคมของชาวราศีกันย์นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงหมิวขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Faithful Fortune ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ